สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล เอ็น บี เอ นะครับซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นการแข่งขันนะครับในเกมที่ห้านะครับระหว่างบอสตัน เซลติกแล้วก็ดัลลัส มาฟริกครับ ซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของ celtics นี่ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็มีเซเลบต่างๆเนี่ยมาแล้วก็รวมถึงกำลังใจของทุกคนเนี่ยมากันเพียบพร้อมนะครับเรียกได้ว่าคือเตรียมฉลองแชมป์ตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มเกมการแข่งขันเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเกมการแข่งขันนี่ก็เป็นไปอย่างดุเดือดเผ็ดมันนะครับแต่ celtics นะครับอาศัยความแม่นของเจสันเททัมนะครับที่วันนี้มีไปถึงสามสิบเอ็ดแต้มนะครับรวมถึงเจเลนบราวน์อีกยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับ พาทางด้านของ celtics เนี่ยนำเอานำห่างนำห่างแล้วก็มีบางช่วงนะครับนำห่างถึงยี่สิบห้าแต้มนะครับและสุดท้ายครับก็สามารถเอาชนะดัลลัส มาฟริกไปได้ปิดซีรีส์ใน เอ็น บี เอ Final นะครับไปสี่ต่อหนึ่งเกมนะครับคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ เป็นสมัยที่สิบแปดนะครับของสโมสรนะครับห่างหายจากการเป็นแชมป์เนี่ยสิบหกปีนะครับซึ่งสิบหกปีก่อนเนี่ยทางด้านของเควินการ์เน็ตพอลเพียสนะครับแล้วก็ราจอนรอนโดเนี่ยแล้วก็รวมถึงเรย์อเลนเนี่ยช่วยกันคว้าแชมป์ไปเป็นสมัยที่สิบเจ็ดนะครับแต่มาปีนี้เจสันเททัมครับแล้วก็เจเลนบราวน์ช่วยกันนะครับไปถึงคริสแซปอร์ซิงกิสด้วยได้แชมป์เป็นสมัยที่สิบแปดเรียบร้อยแล้วนะครับปิดซีรีส์ไปสี่ต่อหนึ่งนะครับใน เอ็ม วี พี Final นะครับในวันนี้ได้มีการประกาศแล้วนะครับบอกว่าทางด้านของเจเลนบราวน์นะครับได้ เอ็ม วี พี ในรอบ Final ไปนะครับซึ่ง เจเลนบราวน์ก็ทำเฉลี่ยในรอบ Final เนี่ยห้าเกมเนี่ย ยี่สิบจุดแปด แต้มนะครับ ห้าจุดสี่ rebound กับอีกห้า assist นะครับซึ่งก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากๆเลยครับสมราคาคุ้มค่าตัวนะครับกับสัญญาที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับก็ถือได้ว่าช่วยทีม celtics ได้เป็นอย่างมากนะครับซึ่งในวันนี้นะครับหลังจากที่ได้แชมป์เสร็จปั๊บเนี่ยทางด้านของเดริกไวท์นะครับซึ่งวันนี้เขาโดนเอ่อเดริกไลฟลีกดทับลงไปตรงบริเวณพื้นทำให้ฟันหน้าของเขาเนี่ยมันบิ่นนะครับซึ่งเดริกไลฟลีครับก็ออกมาบอกบอกประมาณว่าการที่ผมสูญเสียฟันหนึ่งซี่ไปนะครับมันคุ้มมากกับการได้หนึ่งแชมป์ในชีวิตของผมนะครับซึ่งเขาก็บอกว่ามันมันไม่สนใจหรอกนะครับว่าฟันเขาจะบิ่นไปถึงขนาดไหนแต่ก็คือว่าการได้แชมป์ของเขาเนี่ยถือว่ามันคุ้มแล้วนะครับนอกจากนั้นครับทางด้านของเจเลนบราวน์นะครับก็ได้บอกว่าการที่เขาได้แชมป์ เอ็ม วี พี เอ่อ Final เอ็ม วี พี เนี่ยต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมขอบคุณทุกๆคนนะครับไม่มีเขาก็ไม่มีเราในวันนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นบทพิสูจน์ที่ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับส่วนทางด้านของลูก้าดอนซิชนะครับซึ่งลูก้าเนี่ยนะครับก็ได้บอกว่าตัวเขาค่อนข้างเสียใจแล้วคือไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับเพราะว่าทีมเนี่ยพ่ายแพ้แต่อะไรก็ตามครับเขาเชื่อว่าด้วยองค์ประกอบของทีมเนี่ยกับการบอร์ดบริหารชุดใหม่เนี่ยน่าจะสามารถช่วยให้ดัลลัส มาฟริกเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมและรวมถึงปีหน้าเขาบอกว่าเขาจะกลับมาแน่นอนนะครับก็สรุปสุดท้ายครับ celtics คว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ในปีนี้ไปครองนะครับแล้วก็เป็นสมัยที่สิบแปดนะครับของสโมสรตัวเองนะครับและนี่ก็เป็นข่าวสารที่ผมนำฝากกันนะครับสวัสดีครับ
fifteen, thirteen, Portland back in front. LeBron turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.